ไม้เรียวรุ่นใหม่คุณแม่ขาบอกว่าลาก่อนนะก้านมะยมจ๋าเรามีไอเทมใหม่มานำเสนอค่ะไม้เรียวรุ่นนี้สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่าง
ใช้ให้เด็กน้อยวานอนสอนง่ายเป็นไม้วิเศษที่แสนจะดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังใช้เคาะผลไม้เคาะทุเรียนได้ด้วย และสิ่งสำคัญก็คือสามารถใช้เป็นไม้กวนยางได้ด้วยนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าทำไม้กวนยางหลายๆคนจะใช้เม็ดยางพาราแบบนี้ เอาไปเสียบกันกับไม้ที่อยู่ใกล้ๆมือหรืออันไหนก็ได้ที่เราสะดวกเนาะส่วนมากจะนิยมใช้แบบนั้น แต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่าแค่ search ว่าไม้กวนยางก็ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย หลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีหลากหลายทรงด้วยทั้งแบบสั้นแบบยาว หรือในส่วนหัวเนี่ยบางอันก็จะเป็นหัวเหมือนเหรียญ10หรือบางอันก็จะเป็นหัวเหมือนหยดน้ำก็ใช้งานไม่แตกต่างกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้คนน้ำยางและมันไม่ติดขี้ยาง แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการคนน้ำยางได้ดีมากๆเลย พิเศษอีกหน่อยก็คือเป็นไม้ที่เด็กน้อยเชื่อฟังเราด้วย ก็เอานะ เด็กคนไหนดื้อเด็กคนไหนซนก็ระวังคุณแม่ไว้หน่อยนะจ๊ะ